คนละครึ่งเฟส 5 ใครที่ไม่อยากพลาดจะต้องฟังดีๆ ลงทะเบียนครั้งแรกวันไหน ใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะบอกทั้งหมด คนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยนะคะ กรอบวงเงินทั้งหมดเนี่ย 21,000 กว่าล้านบาท จะไปเริ่มใช้สิทธิ์กันเนี่ย 1 กันยาค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงวันที่ 1 กันยา เราต้องรู้อะไรบ้าง เอา part ของพ่อค้าแม่ค้าของร้านก่อนละกันค่ะ มีอยู่ 2 วันที่ต้องจำก็คือ 15 กับ 17 สิงหา 15 เนี่ยเปิดให้ร้านค้าทั่วไปลงทะเบียน แล้วก็ 17 เนี่ยสำหรับแพลตฟอร์มที่เป็น Delivery นะคะแล้วสำหรับประชาชนคนซื้ออย่างเราๆเนี่ยจำเอาไว้เลยนะคะ 19 สิงหาคมนี้ค่ะ ใครที่เคยมีคนละครึ่งเฟส 4 อยู่แล้วเนี่ยต้องมายืนยันสิทธิ์นะ วันที่ 19 สิงหา ผ่านทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com เข้าไปได้เลยตั้งแต่ 6 โมงเช้า หรือว่าใครยังไม่เคยเลย ไม่เคยใช้คนละครึ่งเลย จะมาลงทะเบียนครั้งแรกก็ได้เหมือนกันค่ะ ในวันที่ 19 สิงหาตั้งแต่ 6 โมงเช้าผ่านทางเว็บไซต์เหมือนกันนะคะ ทีนี้ดีเดย์วันที่จะเริ่มจับจ่ายเนี่ยนะคะ ก็คือวันที่ 1 กันยาค่ะ ให้เวลา 14 วันนะคะ แปลว่าภายใน 14 กันยาจะต้องไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งครั้งแรกนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่จะไปใช้สิทธิ์ทาง Delivery Platform เนี่ยนะคะ ก็ไปใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม แต่ถ้าเกิดใครไปซื้อหน้าร้านแล้วก็จะสแกนจ่ายคนละครึ่งเนี่ย ได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มค่ะ ย้ำนะคะ เริ่มใช้สิทธิ์เนี่ย 1 กันยาจะไปสิ้นสุดเนี่ยก็คือ 31 ตุลาต้องใช้ให้หมดนะ อุ๊ย พูดแบบนี้ว่าต้องใช้ให้หมด ถามว่าเยอะเหรอ 800 บาทค่ะ เติมเงินเข้าไปของเราอีก 800 บาท รัฐให้อีก 800 บาท ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ย้ำนะ 1 กันยายนนี้ค่ะ ทุกคนดูคลิปนี้แล้วฝากกดหัวใจ ฝากกดแชร์ จะได้ไม่พลาดการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง